สวัสดีครับพบกับผมซันนกรง channel นะครับผม พบกันอีกเหมือนเคยนะครับวันนี้ที่ น้องได้ถามมานะครับผมว่าน้องมีปัญหา ว่านกพี่นกผมทำไมมันร้องแต่ขันเพื่อนนะครับผมขันตัวเองมันไม่ร้องเลย เขาได้ อย่างไรนะเขาได้หิ้วนกไปแข่งนะครับผมเขาเป็นมือใหม่นะ มือใหม่ในการแข่งนกนะครับผมคือก็อยากเป็นนักแข่งไปแข่งแบบนี้นะครับผม เขาซื้อนกมาแล้วนกไปแข่ง เขาบอกผมว่าเขาเจอปัญหาคือ นกเขาร้องขันเพื่อนแต่ขันตัวเองไม่ร้อง ก็คือขันเพื่อนร้องดีมากเลยขันเพื่อนร้องมาหมดเลยแต่ขันเขาไม่ร้อง พี่ช่วย บอกผมหน่อยว่ามันเป็นยังไงแก้ยังไงทำยังไงนะครับผม ได้ลองมาฟังคลิปนี้นะพี่ทำคลิปให้แล้วนะครับผม เดี๋ยวทำคลิปเสร็จให้ก็เดี๋ยวจะส่งให้ในแชทนะครับผม ขั้นอื่นเลยก็ต้องมาฟังสาเหตุก่อนนะน้องบอกว่า นกร้องขันคนอื่นแต่ขันตัวเองไม่ร้อง ขันคนอื่นร้องเยอะมากเลย ผมก็สรุป สาเหตุไปให้นะ ว่าน้อง นกที่น้องซื้อมามันร้องไม่สม่ำเสมอนะครับผม ถ้ามันร้องสม่ำเสมอนะ อย่างเช่นยกหนึ่ง น้องบอกว่ายกของคนอื่นมันร้อง6-7 ดอกเลยนะแต่ยกเองร้องศูนย์เลย ก็คือไม่มีดอกแต่ยกเพื่อนมันร้อง6-7 ดอก น้องเลือกนกแบบนี้ไม่ดีนะครับผม เพราะว่าถ้าน้องเลือกนกแบบนี้นะ มันคือนกที่ร้องไม่สม่ำเสมอนะครับผมน้องไปเลือกนกที่มันร้อง3 ดอกทุกยก ยกเองก็3 ดอกยกเพื่อนตามใจยกใครมันคือร้องทุกดอกนี่คือเป็นการเราเลือกนกเหนียวนะครับผมก็เรียกว่าเลือกนกเหนียว เหนียวในการร้องนะครับผมคือร้องเหนียวร้องทุน แล้วจะร้องอยู่นั่นนะครับผมร้องจนกว่า ขันตัวเองนะ แล้วก็มันมีประเภทนกที่ว่าร้องดีดีมาไม่ร้องนะ เพราะว่ามันกลัวกรรมการนะครับผม กรรมการมายืนติ๊ก ให้ คะแนนใช่ไหม พอกรรมการเข้ามันไม่ร้องมันก็มีนะครับผม แต่ให้เราตีไปเลยว่านกตัวนี้เป็นนกร้องไม่สม่ำเสมอ คือน้องไปซื้อนกใช่ไหมนกน้องก็ต้องหานกที่ว่าร้องสม่ำเสมอนะครับผม ร้องสม่ำเสมอคือร้องทุกยกไม่ว่าขันเองว่าขันเพื่อนนะครับร้องหมด ไม่ใช่ว่านกเลือกเล่นคู่เล่นนะครับผม ต้องไปเจอนกที่ว่า ของบ้านตัวเองที่อยู่กัน4-5 ตัวนั้นไปอยู่ใกล้ๆแล้วจึงร้องไม่ได้นะครับผมน้องต้องหานกที่จะร้องไม่ว่าตัว ซ้ายขวาจะเป็นตัวไหนมันต้องร้องนะครับผม นี่คือการ เลือกนกเหนียวนกรองทนนะครับผม ข้อนี้คือมือใหม่ที่ เพิ่งหัดเล่นก็คือฟังไว้ได้เลยนะครับผมฟังแล้วถ้าเรามีข้อมูลเราเก็บไว้ใช่ไหม เราก็สามารถสู้กับคนที่เล่นมานานได้แล้วนะครับผมตอนนี้โลกก็มีอินเทอร์เน็ตนะครับผมศึกษาได้เหมือนนะครับผมศึกษาเรารู้ได้ทันเพื่อนเหมือนกันนะ ผมก็ย้ำเหมือนเดิมนะผมก็บอกไอ้คนที่ไม่รู้นะ ไอ้คนที่รู้บอกไม่ได้นะครับผม บอกไม่ได้นะเขารู้อยู่แล้วเขาเก่งแล้วเราก็ไม่บอกเราบอกคนไม่รู้นะครับผม ออกตัวไว้ก่อน <laughs> แล้วก็มาเข้าประเด็นกันต่อนะครับผม คือนกร้องยกเพื่อนยกเองไม่ร้อง ก็ผมบอกน้องไว้แล้วนะน้องฟังไว้เลยนะนี่คือนกน้องร้องไม่สม่ำเสมอ คือนกแต่ไม่ผิดนะน้องซื้อนกตัวเลขมันโดนกันทุกคนแหละ เพราะว่าเราซื้อนกนะมันก็เหมือนซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละนะครับผม มันโอกาสถูกมันยากรู้นั่นแหละว่าไอ้เบอร์ ลอตเตอรี่มันออกหลายหลายตัว แต่โอกาสถูกมันก็ยากใช่ไหม แต่เราซื้อแล้วยังไง ให้ใกล้เคียงที่จะถูกรางวัลที่สุดเราก็ปิดตรงเพออกไปเยอะๆก่อนนะครับผม กลับมาเข้าเรื่องนะ ให้น้องซื้อนกที่ร้องสม่ำเสมอ ร้องทนนะครับผม แล้วก็วิตามินบำรุงให้ดีนะครับผม โอ้โหตอนนี้สายธรรมชาติเก่งก็เยอะนะครับผม ถึงเขาจะมีนกน้ำนกอะไร สายธรรมชาติถ้าเราทำให้ดีก็สู้ได้นะครับผม นี่คลิปผมบอกเลยผม ถ้าคนเล่นน้ำนี่ผมว่าไม่ดีนะครับผม น้ำที่ผมรู้มาเหมือนเป็นสารเคมีตัวหนึ่งนะครับผม เคยมีคนคอมเมนต์บอกว่ามันคือน้ำของยาไอใช่ไหม แต่ว่า เราไม่ได้ว่าอะไรนะ คือเราเล่นสายธรรมชาติอันนี้ดีที่สุดผมจะชื่นชมประเภทนี้มากกว่านะครับผม คือชนะด้วยตัวเราและเราได้เล่นนกยาวด้วยนะครับผมและอีกอย่าง อยู่ในคุณธรรมด้วยนะครับผม ให้เพื่อนๆเล่นไปทางวิตามินนะพอเราให้กินวิตามินอะไรสูงมันนกมันจะเก่งอยู่แล้วนะครับนกธรรมชาติของนกนะ มันเก่งเกือบทุกตัวนะครับผมแต่ว่าอยู่ที่ว่ามันจะเก่งตอนไหน เพราะว่าบางทีมันก็ไม่สู้อยู่นานใช่ไหม เพราะบางทีมันก็มีช่วงเล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็ไม่เล่นแต่ว่านกโอกาสเก่งก็เยอะแต่ให้เราหานกที่เก่งนานนะครับผม เก่งนานด้วยแล้วเก่งจริงด้วย แต่ว่าก็เหมือนบอกกันนะมันก็เหมือน สุ่มดวงสักหน่อยนะครับผม ทางที่ดีไม่อยากให้สุ่มดวงเยอะก็จบบนราวนะครับผม เราอย่าไปจบในราวบัตรเพลงนะครับผมเราไปจบราวซ้อมนะครับผม เราเห็นแววแล้วก็ไปจับแบบนั้นนะเรา มันจะทำให้เรามีโอกาสมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับผม เราไปจับแววดาวรุ่งมาตัว 2-3 พันเห็นไหม พอเราไปชนะสัก 2-3 ทีเดี๋ยวราคาก็ขึ้นนะครับผม 4-5 พัน 6,000 เราก็ขายเราก็ได้ตังค์แล้วนะครับผม วันนี้ก็สรุปประเด็นให้แล้วนะครับผมคือนกร้องยกเพื่อนยกเองไม่ลง ไอ้นั่นก็ประเด็นหลักนะที่บอก คือนกน้องต้องหานกร้องทน นกร้องทนแล้วน้องก็จะต้องเก่งเองด้วยนะครับผม เก่งเองด้วยยังไงเก่งเองด้วยก็คือชุดบำรุงน้ำเลี้ยงนะครับผม น้ำเลี้ยงเราไม่ต้องไปใช้สารเคมีแปลกๆอะไรหรอกเราใช้ เนี่ยพวกวิตามินเห็นไหม เราจะใช้พวกวิตามินพวกนี้จะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ผลไม้เปลี่ยนสดใหม่ทุกวันนะครับผมแล้วก็ ให้กินตำลึงให้กินกล้วยปกติเลยนะแต่นกกรงหัวจุกขาดไม่ได้เลยก็คือกล้วยนะครับผม คือผลไม้อย่างอื่นเพื่อนๆอาจจะหาไม่ได้หรือว่ายังไงแต่ขาดได้แต่กล้วยขาดไม่ได้นะครับผม นกกับกล้วยน้ำว้านี่คือเป็นของคู่กันนะกล้วยไม่ว่าน้ำว้าหรือว่ากล้วยหินนะครับผมดีหมด นกกรงหัวจุกนะถ้ากินแล้วร่างกายก็จะดีก็จะกินกล้วยน้ำว้าและก็กล้วยหินนะครับผมสองกล้วยนี้นะ แล้วก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับผมคือถ้าน้องมาเดินสายเก่งอย่างนี้แล้ว กรงบินต้องมีนะครับผมถ้าน้องไม่มีกรงบินนะ พอน้องผ่านไปยกชิงน้องจะสู้เพื่อนไม่ได้นะครับผมเพราะว่าร่างกายเราไม่ถึง เหมือนเราวิ่ง กับนักวิ่งบางทีเรา50 เมตรเราสู้ได้นะแต่พอไประยะไกล นักกีฬาบางคนเราไปช่วยพวกนักกีฬาที่มันวิ่งทวนไม่ได้ เพราะว่าอะไรเขาออกบ่อยจนกล้ามเนื้อมันจำได้แล้วนะครับผม คือที่จะบอกถ้าจะ อยากไปเล่นน้องไม่ต้องไปเล่นบัตรเพลงนะเริ่มราวถูกๆก็คือ60 บาท100 บาทแค่นี้ก็พอนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาทำให้น้องที่บอกว่า นก ไม่ร้องขันเองนะร้องขันเพื่อนมาทำให้แล้วนะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ